เอาอีกแล้ว
ทั้งอะไรนะ
ขอเลื่อนหน้าคนจังหน่อยเนี่ย
ทั้งปี้ทั้งลวง
ผมคงเลื่อนหน้ารถตู้ไปจังหน่อยเนี่ย
ทั้งปี้ทั้งลวงทั้งปี้ทั้งลวงสูตร
คันเป็นภาษาอีสานก็สีจกดัก
คุณไม่ได้พูดนะ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังครับจัดเตรียมสถานที่ กลุ่มปิดครับ ช้างชนช้างครับ
เฮ้ย คนขับไปไส
ป๋าอำนาจโทรเอิ้น เราบ่ได้นอนอยู่ ถ้าได้นอนพอน้อยก็บ่เกาะ
ชั่วโมง
ครับ นี่แหละครับ ความเป็นพี่ไซครับ <laughs> นอนน้อยแต่นอนนะ บางทีบอก ครับ นี่ เราเฮ็ดไว้รอถ่า ตัวนี้เป็นรถแห่ชอช้าง เป็นรถแห่เต้ยเสด็จ นี่ครับ สองคัน
ถาม
เสด็จ อันนี้เป็นแผงหลังครับ ขึ้นเต็ม ติดไฟเต็ม มีจอครับ มีจอ มีจอ ใส่จอข้างครับ ตัวนี้เป็น เขาเอิ้นเป็นหยัง แคทวอล์กติ เป็นหยัง
แม่นๆ แคทวอล์ก
เป็นแคทวอล์กเนาะ เป็นฟอร์หน้า
แม่น นี่ แคทวอล์กกินออกมา ก็เป็นพื้นเวทีนั่นล่ะ
เป็นพื้นเวทีออกมา พี่ แคทวอล์กอยู่พี่
แคทวอล์กอยู่นี่ อันนี้เป็นฟอร์หน้า
ครับ รูปแบบงานนี่ออกมาประมาณนี้ ก็เขาก็ใส่คาน ใส่ไฟ เต็มเบิดครับ
เดี๋ยวกำลังไป เออ เดี๋ยวกำลังไป
รูปแบบงานที่ออกมาประมาณนี้ครับ
คนงาน
ครับ
เออ กำลังออกไป ทำอะไร ไม่ อีก 10 นาที
เลยจะได้ตั้งไว้ตั้งแต่มื้อพี้แล้วเนาะ เพื่อความพร้อม
เผื่อทีมงานไม่หลับไม่นอนเขาจะกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ เพราะว่าลูกพี่ช้างมาอาจจะเขาอยู่รอต้อนรับก็ได้ หรือยังไงก็ไม่รู้
พี่ช้างจะมาวันไหน
มามื้องานพู้นแล้ว ตอนบ่าย
โอ้ย มันเหลืออีก
อีก 3 วันรู้จิ
เราอาจจะกลับไปดูข้าวในน้ำหรือเปล่า
ดูน้ำในข้าว
ข้าวในน้ำ ส่งคน
<laughs> นี่ส่วนมื้อวันที่ 29 วันเกิดครับ นี่เนาะ เดือนนี้เนาะนี่ ครับ ทีแรกว่าอีจัดแต่ออนไลน์ในโดม ครับ ที่นี่ก็อีลงเวทีจริงครับ เครื่องเสียงจริง ครับ เขตรอดนี่มีอย่างเนี้ยก็ พี่น้องสารคามขอนแก่นติ มาได้ฮอดชัยภูมิหมดแล้วเนาะ
ใจกลางเลย
ครับ
บ้านแพงนี่ใจกลาง
ครับบ้านแพงเลย บัตรหน้างานก็อยู่ประมาณ130 บาท โดยประมาณครับ
ปี120
ศิลปินไม่พูดอะไรเนี่ยกับผม จะจำได้ว่าจำได้คักหลายว่าไม่น้องร้องเขานี่แหละ ไอเพชรสหรัฐ มีนกมียุกิ มี ครับ ว่าแล้ว ครับ คุ้มเกินคุ้มแต่ว่าเบิ่งสาวน้อยนี่ก็คุ้มแล้ว130 บาทเนี่ยเห็นปะ ครับ มีอย่างสุดเซอร์ไพรส์บอวันเกิดบอสโจ
บัตรออนไลน์ บัตรออนไลน์130
บอบัตรหน้างานไหม
บ่ส่วนมากนะ
บัตรหน้างานคาดว่าอันนี้ผมว่าซื้อดอกหักยังไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ คาดว่าครับบัตรหน้างาน
ไม่แน่ใช่ไหม
บัตรออนไลน์129 บาทด้วยเนาะ บัตรออนไลน์129 บาทบัตรออนไลน์ช้างชนช้าง109 บาท แต่ถ้า2 มื้อเหมากะ200 บาทครับประหยัดไปอีก38 บาท
เอามากับวันที่เท่าไหร่
22 กับ 29
อ๋อ
ถ้าบัตรเหมาอ่ะเขาคิดแค่200ครับ ครับป๋าอำนาจครับ ได้ออกแบบ ทุกอย่างครับเป็นแบบเป็นแปลนนี่แหละครับเพื่อนผู้นี้ล่ะ
เดี๋ยวเอ็ดดี้มาก็สั่งงานก็จบไปแล้ว ไม่เป็นไร เอาป๋า ผม control ไว้แล้ว
พวกฉากพวกอย่างนี้เราเป็นคนออกแบบเบิดครับพี่น้อง เก่งอีหลี พี่ชายวัดโจนี่ สุดๆ ก็คือ ตอนนี้ทีมงานเขาก็เริ่มลงนะครับเริ่มลงของ
เต้เต้เต้ขาหนุนล้อให้เร็ว เต้เอาหัวหนุนล้อด้วย
กว่าภาพจะได้ออกมากว่าอย่างไรก็คือ ต้องมาซ่อมต้องเอียงโอ้หลายอย่างครับ ได้ต้องตั้งไว้ก่อนล่วงหน้า
เอาตัวหลังมาใส่ตัวนี้ดีกว่า ไม่ต้องเอาดากมาด้วย เอาขนาด เอาด้านหน้าข้างหลัง ด้านหน้า
ไอ้ที่เริ่มจากตรงไหนถ้าพูดถึงว่าถ้ามันลึกๆเลยน่ะเขาไม่ได้ตั้งเตี้ยนยากเด้ เอาลึกๆเลยก็ได้
แต่ว่าให้ช่องนี้มันกว้างเพราะว่ารถมันจะเข้าไป ถ้ามันย่นมาช่องนี้เวลารถมันสูงเลยบ่ มันก็บ่มี
บ่ดิบ่ได้เขานี่บ่เขานี่บ่เขาช่องนี้นี่เนาะ นางนั่งร้านอยู่นี่
เอาตรงที่เอาพี่ดีกว่าเออก็เดี๋ยวแต่เอานี่เอาไม่ก็ได้
แต่ว่าให้ยนขึ้นไปข้างหลัง
แม่น ช่องรถมันก็สิพอดี ช่วงนี้ ตรงนี้มันกว้าง
ให้มันนี้มันกว้างไว้เนาะให้มันลมรถเพื่อถอยรถ
คันตัวนี้มาพี่หลังด่านมาอยู่พี่มันก็ติด
บ่ได้บ่ได้มันแคบโพดแม่น
เอานั่งร้าน
แต่ว่าเอาเส้นนี้
แม่นแม่น นี่เลย แม่น
คือหน้านั่งร้าน
นั่งร้าน เมที นี่เมทีน่าจะอยู่ คือออกขนาดอยู่นะคือเก็บได้เลย บอกไงอย่าเล่เสาอ่ะ
บ่เลยเสาบ่เลยเสาแม่นแม่น
เอายุ่งไปก็
เรามาเด้พญาดมนะ รถตู้พระเสียไปจอดไม่ใส่
เอ้า
เอาอีกแล้ว
ทั้งอะไรนะ
ขอเลื่อนหน้าก็จะน้อยเนี่ย
ทั้งพี่ทั้งหลวง
ผมคงเลื่อนหน้ารถตู้ไปยังไงเนี่ย
ทั้งพี่ทั้งหลวงทั้งพี่ทั้งหลวงสูง
คันเป็นภาษาอีสานก็สีจกดัก
คุณไม่ได้พูดนะ
เลื่อนหน้าเพิ่นยังไงเนี่ยรถตู้น่ะ
เดี๋ยวผมเคลียร์กับหัวหน้าผมก่อน
โอ้เอา โอ้เป็นอย่างอีก
ดมท่านี่ว่าเขาให้ดมฮอดว่าว่าไหน
หันหลังด้วยเนี่ย โอ้ยอีไม่
เพราะบ้าน
เดี๋ยว ผมพาไปตั้งเวทีจากบาทก่อนเอาให้โซกให้มานพอ คันวางบ่ได้ไปกะกี่ได้ฝากอยู่
เออฝากมา
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโอนให้ไป
ฝากมาโลด
เดี๋ยวโอนให้พี่ลี
เช่
ครับ โซกให้หมานได้พอเด้อ300ขึ้นไปเพื่อละอีขึ้นไปเท่าใดก็ขึ้นไป
แผงหลังนี่นะแผงหลังนี่นะ แผงหลังยาว ไม่ต้องมีเหลี่ยมไม่ต้องมีบัตรตรงอย่างเดียว
ลงอย่างเดียว
แต่ว่าขันยามันเสียกะเสริมด่างจะ มันจุดจะได้
แต่มันเดียวหลัง
เสียหนาเนี่ยหลังมันเสริมฐานออกไปย้อนมันขอไม่ต้อง
เขาคือออกไปว่าจอดไปหลัง
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ
ท้ายคลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากงาน วันที่ 22 มิถุนายนนี้ครับพบกับ รถแห่ลำเพลินออนไลน์ศึกช้างชนช้าง ระบบเสียงช่อช้างทั้งสองขั้นครับ นักแสดง ช่อช้างจากชัยภูมิครับช้างมิวสิกอาจารย์ช้างมาเองครับมา mix เสียงเองพร้อม ระบบเสียงช้างมิวสิก นะครับพร้อมกับทีมงานนักแสดง แล้วก็อาจารย์นักดนตรี ปะทะรถแห่ลำเพลินเตยเสด็จครับหรือรถแห่ อดีตเป็นรถแห่ นะครับชบาแก้วกับกันกล้วยครับนี่ตะกี้เป็นผัวเป็นเมียกันครับคู่นี้ครับบัดนี้มาปะทะกันครับนี่มาเป็นลำเพลินเตยเสด็จศิลปินรถแห่ทั้งสองท่านครับ รถแห่ทั้งสองคันเต็มวงพร้อมนักดนตรีทั้งสองคันครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญเด้อพี่น้องเด้อกำลังนะครับศิลปินรับเชิญเดี๋ยวเป็นไผพี่น้องคงได้หัวครับไกลมือครับแล้วก็ปะทะแดนเซอร์ ปะทะโคโยตีครับพี่น้องครับนี่วันที่ 22 มิถุนายนนี้บัตร109 บาทครับ บัตร109 บาทแล้วก็ แสงสีเสียงวงใหญ่เลยพี่น้องครับจัดเต็มครับเสี่ยนนท์กับยามาเตอร์ดีไซน์จัดเต็มครับบัตร109 บาทนะพี่น้องเด้อแล้วก็อีกงานครับคอนเสิร์ต birthday หนุ่มโจยมดินครับจัดวันที่ 29 มิถุนายนครับบัตร 129 บาทศิลปินรับเชิญครับซ่องดูฮีกับมาพี่เพชรสหรัฐกับมาครับนี่คนที่แต่งชุดแบบเท่พร้อมกับนกพงศกรน้องยุกิแล้วก็น้องรวงข้าวครับนางเอก MV นางเอก MV เพลงผัวนอกสมรสนี่ครับแล้วก็น้องหงฟ้าหงสาครับแล้วก็ศิลปินดังจากพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายจากสปป.ลาวครับน้องจิมมี่ นะครับจิมมี่สิทธิพลครับเจ้าของเพลงหลงมักเมียเขาครับเนี่ยเพลงดังในขณะนี้จากพี่น้องฝั่งซ้ายครับ แล้วก็สาวน้อยเพลงแรกเต็มวงครับเวที จัดเต็มครับแล้วก็เปิดให้ท่านผู้ชมเข้ามาชม นะครับพี่น้องครับเราจะล้อมสังกะสีแล้วพี่น้องครับ มาร่วมอวยพรวันเกิดมาร่วมสนับสนุนองค์กรได้เลยนะครับน่าจะตีสี่ตีห้าไปหาสอดแจ้งอยู่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมาเลยครับพี่น้องครับเนี่ยอยู่ข้างมองเปิดวงปิดวงเก่าแล้วครับอยู่โดมอยู่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับบัดนี้พี่น้องครับอยากซื้อบัตรเหมาครับนี่บัตรเหมานะครับสองงานผู้ที่บ่สามารถมาหน้าเวทีได้ครับเนี่ยบ่สามารถมาหน้าเวทีวันที่29ได้ครับ สองงานเลยครับ22กับ29ครับ200 บาทเท่านั้นซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ200 บาทเท่านั้นจาก203จาก238 บาทลด38 บาทวันนี้เหลือ200 บาทพี่น้องครับนี่สองงานนะครับ สองงาน สองงานนะครับ เหลือ200 บาทนี่ครับซื้อบัตรมาจองซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนี่เด้อครับพี่น้องเด้ออย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ